เอาละครับพี่น้อง เริ่มทำการชำแหละ ดึงโซ่ครับ โอ้อันตรายครับ ถึกไม่แรงเด้อมันสิเกาะไม่แรงดิ โอ้ สุดแล้ว
นี่นะ ถ้ารถหน่อยกับงัดเขารถทีเดียว
โอ้อย่าว่า อันนี้ถอดออกมา
เอาไว้ไหนเอาไว้ไหน
เป็นนี่ละ
ไอ้เกียร์การน้องข้าง ม่วนบ่วะ
โอ้ แต่บ้านอยู่หนารถไทยพุ่น เรียบร้อย
นี่มันหลวมชอบมันหลวมมันเป็นสีเลย
เอาเกือบเอาแล้วครับ
หลวม
เออย่ายขี่รถตากฝนมาหุ่น
กินหมดเลย
เอาเดี๋ยวสิลากเนี่ยครับ
อันนี้ก็คือได้สั่งกิโลเบิดนี่แหละก่อน
เนาะ
เบิดของไป
ทำมาสิเด้อ
โอ้ฝนตกดีครับพี่น้อง ตกตั้งแต่เช้าหุ่น ค่อยค่อยค่อย ลากไปเลยลากลงไปทางหุ่น เริ่มเลย โอ้ฝนตกแห้งเขาแห้งเขาเหรอพี่น้อง โอ้ออกไปแล้วครับ มันน่าจะกอกปูนแหละ เพราะว่าแต่ก่อน760มันจะมีก่อนทวงไหมทีนี้มัน เขาเฮ็ดใหม่เด้เขาเลยเอาตัวนี้มันทวงแทน แต่ที่จริงตัวเดินเท่าเป็นมันซ้ำนี่มันกันหนักแห้งแล้วทั้งหลังอ่ะ เอาออกก็ได้ อุ้ย อัดอย่างเดียวครับ ไอ้ตัดออกอย่างเฮ็ด การนี้เอาตัดออกไหมที่เฮ็ดไม่ไปเลยบ่
เราจะเอาล้อเลยออกเข้าเอาออกเลย ตัดแต่น็อตออกซื้อ น็อตไม่ขันไม่ได้หรอกไหม
อ๋อน็อตสนิมไปแล้ว
มันเงียบหมดแล้ว
ตัดอย่างเดียวครับ อ๋อนี่เขาก็เปลี่ยนมาไหมนี่ ปกติมันจะมีตัวพ่วงมันนี่เด้ ปกติมันพ่วงมันนี่แหละครับมันใส่ย่อยปั้นนี่ไหมมันบ่ต้องไปปั้นบน มันบ่ต้องไปปั้นบนเด้อันนี้มันเฮ็ดพอไหมมันก็เลย สายพันไปจังซี่ ก็ใส่ได้คือเก่า เครื่องก็ต้องใช้ของเหลวครับเปลี่ยนกรองเปลี่ยนอะไรรู้สึกว่าจะดำ ตัดทิ้งอย่างเดียว <laughs> ช่วงล่างตัดน็อตหมด ไอ้ถอดโรลเลอร์ออกใหม่หมดเลยเปลี่ยนใหม่หมด แต่ถ้าเป็นคูโบต้านะครับ <coughs> ถ้าเราทำช่วงล่างแบบนี้จบมันก็จบนะ <coughs> ถามว่ามันจะได้ซ่อมอีกเลยไหมมันก็ได้ซ่อมเหมือนเดิมครับแต่มันทนกว่า แต่ถ้าเป็นคูโบต้านี่2 ปีแรกนี่แทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเดียวอย่างเดียว พอปี3ปี4แล้วแต่คันครับบางคันก็เริ่มตั้งแต่ปีที่3บางคันก็เริ่มตั้งแต่ปีที่4พอหลังจากนั้น ซื้อลูกปืนมาไว้รอเลยครับช่วงล่าง แต่ท่อนบนนี้ต้องยอมรับครับว่า เขาทนจริงๆนะครับ ท่อนบนนี้ ทนทานครับ แต่ช่วงล่างนี้เขาจะ ค่อนข้างจะได้ทำหน่อยแต่ถ้าทำเป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ซ่อมมันก็ได้ซ่อมแต่มันก็อายุการใช้งานมันก็จะนานกว่า เนาะ แต่ ถ้าทำใหม่นี่หมด200,000 กว่าครับช่วงล่าง เอาไปทำแบบนี้หมด200,000 กว่าครับ โซ่ใหม่ใบใหม่ roller นะครับพวกตัวดงตัวเดินพวกก้อนพวกอะไร หมด200,000 กว่าครับแต่ถ้าทำปีหนึ่งถ้าทำ เช็คใหม่เงี้ยน่าจะ ได้นานครับ คูโบต้าในถึงก่อนลงนั้นเราเช็คทุกตัวนะครับ ก็ได้ทำอยู่ แต่ก็อาจจะน้อยจะมากแล้วแต่การใช้งานครับ แล้วแต่พื้นที่ถ้าแห้งแล้งหน่อยแข็งๆก็บ่โดนครับพี่น้อง แต่ถ้าว่าแบบนี้นี่โดนแข็งๆนี่ก็ จักสิเป็นแนวใดกันเด้อนี่ แม่งน้ำไหลทวนๆเลย เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ